สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลานนะคะจะทำการ QC ที่นอนปรับธาตุบ้านใบบุญนะคะผลิตโดยสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลานที่นอนทุกชิ้นเราจะทำการ QC ก่อนที่จะนำออกไปให้ทุกท่านได้ใช้นะคะวิธีการ QC เราดำเนินการดังนี้ค่ะ
ครับผมก็คือเราจะใช้นะฮะเป็นมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับอันนี้เอ่อเรียกเป็นระบบดิจิตอลนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะฮะซึ่งจะมองได้ง่ายนะฮะถ้าไม่มีก็จะใช้เป็นแบบอนาล็อกที่มันเป็นเข็มนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการตรวจสอบนะครับก็คือเราใช้ ทดสอบก่อนว่ามิเตอร์เราใช้ได้หรือเปล่านะครับโดยการใช้ขั้วบวกขั้วลบนะฮะแตะเข้าหากันตัวเลขจะต้องวิ่งไปที่ศูนย์ นะครับนั่นหมายความว่า มีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับทีนี้เราทดสอบว่า ใยของผ้าเนี่ยนะฮะ
Silver
silver ที่ที่ทอ
ที่สักทอด้วย silver
ครับผมจะสามารถสื่อ มากับ หาที่แจ็คตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ จะถ่ายประจุมาที่ ที่ จะนำไฟฟ้ามาได้หรือเปล่านะครับ เราแตะไปที่ จุดที่ทอสีดำๆเนี่ยนะฮะที่เป็นลายตารางตารางนะครับ นะฮะปรากฏว่าตัวเลขวิ่งมาที่ศูนย์แล้วนะครับแสดงว่า สามารถที่จะถ่ายประจุมาจนถึงแจ็คปลายแจ็คนี้ได้นะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าเราสัมผัส เวลาเรานอนลงไปเนี่ยเราสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งของที่นอนนี้ มันก็จะมีการถ่ายประจุส่วนเกินเนี่ยออกมาที่แจ็คตัวนี้แล้วก็ปล่อยลงดินนะครับตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็น ลายดำๆนะครับ วิ่งไปที่ศูนย์ทั้งหมดนะครับ แม้แต่หมอนนะครับหมอนเราวางอย่างนี้นะฮะ จะแยกชิ้นกันนะฮะกับที่นอนแต่ว่าเราวางอันนี้มันก็สัมผัสกัน นะฮะเราแตะที่หมอนก็ได้นะครับ นะฮะก็จะหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเส้นใยไม่ได้ถักทอถึงกันแต่ว่าเป็นวางสัมผัสเอานะครับ แต่ก็สามารถ นำสื่อไฟฟ้าได้นะครับ จุดใดก็ได้ฮะ ทั่วทั้งผืนนะครับวิ่งไปที่ศูนย์หมดเลยนะครับแสดงว่าเชื่อมต่อกันทีนี้วิธีการใช้งานก็คือนำสายแจ็คทั้งสองขั้วนี้นะครับไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านที่เป็นสายดินเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสายดินเท่านั้นนะครับ มันจะมีสามรูใช่ไหมฮะเราเสียบเข้าที่สายดินเพื่อให้ประจุของเราร่างกายของเราเนี่ยเราถ่ายลงไปที่ดินนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ ปลั๊กมันสั้นนะครับเราต้องการที่จะใช้ปลั๊กพ่วงก็ให้ใช้ปลั๊กพ่วงที่เป็นแบบ สามสามขาแบบนี้นะฮะ เราจะมีสามรูแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็เอาแจ็คนี้นะฮะ มาเสียบเข้าที่ สายดินเหมือนกันนะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ อันนี้จะเป็นสามขาก็จริงนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแค่สองสองขาก็จะไม่สามารถนำ สายดินได้นะฮะมันจะไม่มีประโยชน์สายดินจะไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องเป็นแบบสามขาแบบนี้นะครับ เราจะถ่ายประจุลงสายดินเท่านั้นนะครับ ก็ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็ ที่นอนปรับธาตุเนี่ยจะทำให้หลับลึกหลับสบายนะคะแล้วก็ผู้ใดที่เจ็บป่วยนะคะที่นอนปรับธาตุก็จะไปปรับสมดุลให้ร่างกายมีความสมดุลนะคะก็ การ QC ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ